สวัสดีครับวันนี้ก็มาตกปลากดนะครับ มาทางไกลหน่อย ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปท่านหน่อยนะครับเดี๋ยวรอรับชมนะครับผม มาแล้ว มาแล้วปรากฏปรากฏ มาอีกแล้วตัวที่สองครับตัวที่สอง ข้างหลัง ตอนนี้น้ำโมก็ตามมาแล้วนะครับ เพิ่งจะมาถึง เจอตั้งนาน เอาน้ำโม ทักทายท่านผู้ชมหน่อยอ่ามาแล้วน้ำโมมาแล้ว มันงัดกันวันนี้เดือนนี้ มามัดตรงนี้ดิโมมัดไอ้หูเรือ มาแล้วครับ อยู่ มาแล้วมาแล้ว ได้ทั้งหนวดทั้งอะไรเลย มาแล้วครับปลากดปลากด
ป้าจะป้าวางไว้ก่อน
ตรงนี้
จะฆ่าเลย
มาแล้วปลากดมาแล้วอีกหนึ่งตัว
เหมือนกัน
ใช่ไหมอยู่ไหม
ไม้ไม้
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่าเอาโอ้โหได้แต่หนวดไหมหนวดกุ้งนี่หว่า
ก้างกุ้ง หนวดกุ้ง อุ้ย เดี๋ยวมาทำเสียวอ่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับก็มากินข้าวเย็นครับ
น้ำโมเอา เอาข้าวเจ้าเนาะ
ได้เจ๊
ข้าวเหนียวไว้กิน
ต้มปลากด อ่ามาตกปลากดต้องต้มปลากดนะครับนี่นี่ โอ้ยหัว ดูดหัวอร่อยปลากด
เอาเอาเวท
นี่ก็ เจียว ปลาล่า
เอาเดี๋ยวจะหิวข้าว พอแล้ว
มากินข้าวกันครับกินข้าวกัน
ครับครับ
ได้ไหม
ได้
ได้เลย โอ้ยครับ
อ่าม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 า
น้ำสวยเนาะ
ดีลูกเก๋
ข้าวหุงใหม่ๆร้อนๆ
อืมกับแก้ม
โอ้โหนี่แหละเก็บ
แก้มกับข้าว
น้ำราดร้อนๆ นี่นะครับ โอ้ยปลากดใหม่ๆเป็นสดๆจากแม่น้ำเลย ตกได้ก็ต้มเลยสดๆ
ขาดไม่ได้เลยครับ
เออต้องเป๊กมันต้องเป๊ก
ครับ ต้องได้บรรยากาศ
แจ๊กเป๊กแจ๊กเป๊ก
หลายหลายเดือนนะครับตั้งแต่นู่นครับยังไม่ปีใหม่ครับ
ไม่ได้เจอน้ำโมนานแล้วเนี่ย
ครับ วันนี้ลงคนละลำเลยครับ
อือเขาได้ไซส์โอ้โหไม่ใช่เลย้นะ
โอ ให้สวยให้สวย
ไม่งั้นเราต้มตัวนั้นแล้ว
เออป่านี้ ต้ม วันนี้เราก็
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
เล่นเลย
ต้มใหม่ๆสดๆ
ไม่ได้ชิมที่มือนานแล้ว
<laughs> เนาะเป็นปี
อ้าวยังมีหัวอีกแล้วใช่ไหมนี่
มีสองหัวให้นะโม
โอ้โห
สองปีแล้วนะโม
มาเจอไอ้บอยนะ แล้วขากินหัว
อืม น้าบอยก็ชอบกินหัว
มีไก่นะครับไก่ทอด
ไม่กินนานแล้ว อืม
กินนั้นลุยต่อแล้ว ค่ำคืนนี้ยาว
กินอยู่บ้านก็ไม่อร่อยนะต้มปลากด
ไม่คืนอ่ะ เอ๊ะว่าง วิ่งมา กินข้าวร้านเจ๊หน่อยดีกว่ามั้ง
ไม่มา
ไม่คืนนะ เนี่ยครับ
มาแล้วมาแล้วปลากดมาแล้ว อันนี้ก็หักหาง
แม่ก็
อืม เอาเบิด อืม เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา มาแล้วมาแล้วปลากดปลากด อืม ไซส์กำลังงามไซส์กำลังงาม
กินน้ำ กินน้ำพันปี
อืม
คือจ้วง ดูดแบบนี้
ตอดปั๊บปัง เดี๋ยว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 ของนี่ ไปไป หนึ่งก็คือจะไปย้อนหลายย้อนหลายมันจะเข่าไป ดึงดึงดึง ขาวคนแล้วขาวคนแล้ว ขาวคนขาวมาอีกแล้วมาแล้ว
กินแปลกซะด้วย เล็งลึกลึกลึก กินก็ไม่กิน กินไม่กินนะ
บรรยากาศยามเช้าอากาศดีๆ นี่นะครับ ชีวิตคนหาปลา นี่แหละความสุขก็ มีแค่นี้แหละ ลำบากลำบน นี่ก็สวย โอ้
เลย
ยขึ้นเงินต่อหน้าต่อตาเลยเว้ย มากินเบ็ดหน่อย
มากินเบ็ดให้ฉันหน่อย
น้ำก็สวยสวย เช้าเราก็จะหุงข้าว ข้าวเช้า นี่ก็จะต้มปลาอีกรอบนะครับ ไม่จะกินอะไรมาหาปลากด
โอ้
ก็ต้องต้มปลากด
ไม่ได้เตรียมอะไรมา กับไข่เจียว
ไข่เจียวต้มปลากดตอนเช้า อากาศดีลมโชย กินข้าวแล้วก็จะเตรียมขนของขึ้นกลับบ้านเรา
แต่ก่อนโควิดไม่มานี่เพิ่ไม่น่าอาทิตย์ละ
น้ำโมบ่ได้กินเลย
เดือนละครั้งสองครั้งเหรอลงทะเลผม
เออลงทะเลก็สนุกอีกอย่าง
อาจารย์โลกไปไหนเนาะอาจารย์โลก
ขึ้นมาเพิ่มพลังก่อน
ลงเรือมาลงเหรอ
โอ้ย การจะกลับมาบ้านยังไม่มีเวลาเลย
เวลาจะกลับมาบ้านไม่มีเวลา
โอ้ยควงระเบิด
แม่
ได้ไหม
ได้ไม่เยอะหรอกครับ
ตกปลาแล้วปรากฏอ่ะ
ปรากฏ
ตัวแต่น้ำอืดเยอะยิ่งหายเลยโลก
น้ำมันอืดเกินน่ะ
ไม่เกิน
น้ำมันขึ้นดันสูง
ไม่รู้ดีเลยดี งั้นมานั่งหลายวันแล้ว
โอ้เตรียมเรือมาอย่างดีเลย
เออมันก็น่าดีเหมือนกันนะโลกนะ
อืม
ซื้อมาไว้บ้านเราสักอันไอเรือผู้ใหญ่บ้านแม่งก็ใหญ่ไปไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยต้องเรืออย่างนี้แหละ
เออ เผื่อพวกมาหาเนาะโลกเนาะ มีไปหาตกกุ้งตกปลาเนี่ย กินเหล้าดีมันเลย สบายเลยที่นี่
ต้องต้อง ต้องต้องมีนิดนิดหน่อยหน่อยครับ
เออ
อย่างนั้นมันวัดเวียดไม่นัวเนี่ย
มันน่าจะมันโลนะ
บางทีก็วืดไปเลย
เออ
น่าจะมันนะโลนะที่จะซื้อมาสักอัน
โอ้หลายบาทนะลำแบบนี้
หมื่นกว่านี่ทำเขาแล้ว หมื่นกว่ายังโลก
แต่ตัวนี้อันนี้สองหมื่น
เออนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้ราคาเดียวกันหนึ่งเจ็ด
หมื่นเจ็ดโลว่ามันไม่เพียงเนี่ย
โอ้มันมันหนักมันบาง
อืม
ครับ
มันเป็นสแตนเลสบางๆนะ
อันอันนี้อันนี้
มัน
เอา
เราได้รับพักผ่อนกัน
ก็ได้
เออ
ครับ
แต่ก่อนลงทะเลมันได้อะไร ทีละหมื่นสองหมื่น
ลงทะเลมีแต่ขาดทุน
โอ้โห
ตอนนี้ลงทุนไปสองหมื่น
แต่มันก็มันจริงๆไงลงทะเลนี่นะ
เอาตังค์ลงทุนไปซื้อปลากินดีกว่าเหนื่อยใช่ไหม
ใช่ แต่มันมันจริงๆนะโลกนะ โอ้ยิงในวัดไอช่อนไหมเออ อัดไอช่อนนี่มันที่ผายเลยไอช่อนทะเล เนี่ยก็ลากของเราไปแก๊ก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 เราก็ลากสวนเราแก๊กแก๊กไป
ผมก็ ผมมาหาผมไป
ต้องแบบนี้
แล้ว
ต้องแบบนี้นั่งเล่นดี เอาน้องปลาขึ้นมาโอ้ย
นโมก็เอาไอ้ไอ้นโมก็ได้ไอ้นี่ก็ได้
เปลี่ยนไปมันเยอะเลยว่ะน้ำเนี่ย
พี่บอยมากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนะบอย
อันนี้ ได้อายุยังไหม
ฮะ
หลายวัน
เอา เอาอะไรนะ
โจ น้ำโจ
โอ้อีกเดือนกว่าครับเนี่ยเพิ่งจะลงดอกลงเข็ม
ข้าวเราก่อน เอาข้าว เบี่ยงเรือเจ๊ขึ้นไปเลย
เรา เข้าไปแบบ
ไม่ได้เอาผูก
ไม่พูดอย่างลูกลูกน้องเอาเข้า
เออถ้าเดินเองนะจุดห้ากับห้าจุดห้า
ห่วงด้วย
น้ำหนักมันเท่ากันนะ
เอา
มันมันใหญ่แค่ลูกสูบอย่างเดียวมันใหญ่แค่เสื้อ
อ๋อ
น้ำหนักแค่นั้นแน่
เออ
งั้นพี่จะเอาห้าแรง
ยัง ได้กิน
มันอยู่ที่ลูกสูบอย่างเดียวมันเปลี่ยนแค่เสื้อ
ไม่ได้
สามแรง
เฉย
เอาฝากออก
สิบห้าแรงสิบแปดแรง body เดียวกัน
ๆเออ
โอ้สิบแปดแรงก็บอดี้เดียวกันอีก
อ่า ลูกสูบแค่เสื้อแค่นั้นแหละ
เพื่อ
มันหนักนี่ที่ใส่น้ำมันเต็มถังไม่เต็มถัง
นะโมเอานะโม
แต่กางเกงมันตัวเดียวกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกันแค่
โอ้ยเงินหวนแม่งสิบแปดแรงเลยดีแล้วนะ
โอ้ยมันเบื่อตรงที่ยกขึ้นยกลงนี่
ไปยกที่แม่แล้วเหรอนี่พี่ไปยกแค่
นี่ผม ว่าจะมาลองล้างพื้นแล้วยกใส่โฟมนี่เด้อ
ไม่โลไม่ลงเลยนะ
ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเครื่องทีนี่ควงทุกวันเลยเนี่ยลูกน้องไอ้ไปกักโควิดอีกสามสี่คน ไอ้มันมาทำงานไม่ติดไอ้ลูกไปโรงเรียนไปฉะมาอีกโอ้
กักตัวแล้ว
กักตัวอีกแล้ว
ยัง ก็
กูละค่อยเสียกเลย
ชอบ
พี่ไม่ไหวไม่รู้เว้ย
มามากินข้าวด้วยกันครับครับเอาเลย
เอาเลยครับ อะไรครับมาเลย
เนี่ย
พี่เบื่อพี่ก็ลาออกแม่งเลยนี่เป็นไงเขาว่า
อ๋อ
น้ำโมนี่
ตัวเรืองแสง
เจ้าของเรือยื่น
ไปเลี้ยงรุ่นรอบที่แล้วก็บอกว่ามึงเป็นไงมั่งลาออกกูบอกพวกมึงเลยมึงอย่าลาเป็นนันขาด
กินข้าวกันเด้อ
มึงมาดูกูก่อนนะ
มามา
มามามา
เออ มึง
นี่
มา
อย่าลาเป็นนัน
ชีวิตที่
แซ่บแซ่บ
ขาด
ชีวิตที่ลาออกมาเป็นแบบนี้เขาบอก
เออโอ้มึงห้ามพวกมึงห้ามลาเป็นนันขาด
เดี๋ยวมึงจะมีงานอดิเรกทำแบบ
มึงไปไหนไม่ได้เลยประชุมก็ไม่มี
หัว
ไม่โตมาตรงนี้เนี่ยหมด
หัวมาไม่ได้ใจ ไม่ขึ้น
เออใช่ จูมามันก็จะสูบมาใส่ มันจะไม่ซุดลงไปหมดเลย
ก็มาฝั่งนี้แล้วนะ
อยู่ที่งานนะ ออกไปเป็นตังค์ห้าห้าหมื่นบาท แล้วไปปลูก
ไม่จับ
นู่นนี่นั่น ทำอะไรนะ
เป็นฝั่งกัน
อ่าพวกของนา
รถมา
หายไปไหนไม่ได้